ทุกคนอาจจะงงว่า เอ้าทำไมกดคลิปเข้ามาแล้วเอาเปิดคลิปเป็นอย่างนี้ คือคลิป vlog วันนี้เป็นคลิปที่เราไป vlog รำแก้บนเจ้าแม่สองนางพี่น้อง ซึ่งในคลิปก็คือคนที่ไม่ได้รำมาต่ำๆหนึ่งปีบวกๆแล้วทุกคน เวลาซ้อมก็มีแค่สี่วัน แล้วเราก็ต้องคิดท่าเอง แปลแถวเองหนึ่งเพลง ก็คือก็เลยจะให้ทุกคนดูว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้าง ให้ดูตั้งแต่การซ้อมวันแรกแล้วก็ดูอีกทีนึงวันแสดงเลย
เอาแปะแล้วเหรอ มันไม่มั่นใจตัวเอง
มึงแปลกๆตอนนี้มึงกินได้เราไม่ได้ลอย
อ๋อยังเหรอ
เอาไปเถอะ
หนึ่งสองสาม มาเลย มาสตรีไทย
ไปดูดิ ฮายทุกคน อาจจะงงว่าทำไมวันนี้ แปลกจัง เปิดคลิปมา อยู่กลางป่าหยอกป่ายาง <laughs> วันนี้เราจะรำบวงสรวงที่มุกดาหารกัน เดี๋ยวเจอกันที่ห้องแต่งตัวกันเลย เย้ทุกคนเราถึงห้องแล้ว สมาชิกเราอีกสามคน ไปทุกคนเราจะมาเริ่มแต่งหน้า มึงไม่ได้อันนี้มึงมาเหรอ เอาก็มันปิดไม่ลงอ่ะ
ไปไม่ต้องไม่ต้องเกลี่ยเยอะ
นี้ได้ไหม
แขก
ดูข้อสอบจีนมากค่ะ เราแต่งตัวกันเสร็จแล้วนะทุกคน ยกเว้นท่านฮองเฮาของเราท่านฮองเฮามีแต่ท่อนบนนะท่านฮองเฮา
ตอนนี้เก้าโมงสามสิบแล้วนะครับทุกคน
ทุกคนเหมือนแต่งตัวเสร็จแล้ว แต่ทุกคนดูนี่ มันเหมือนมากเหมือนอะไรสักอย่างในอะไรสักอย่าง ใครรู้คอมเมนต์ค่ะ
เย้เราเสร็จแล้วนะทุกคน เราออกเดินทางแล้ว รู้สึกกูหัวสูง รู้สึกเป็นคนหัวสูง เย้
ก็คงไม่มีคิวอ่ะ
เมืองมากค่ะ
แน่จะ
พระนางตื่นแล้วเหรอคะพระนาง ถ้านอนเมื่อกี้แบบเมืองเหมือนถ้าแบบอะไรนะ เจ้าเมืองนอนหมอนนะมึง
ฟ้างุ้มเอ่ยบุตรเคยเมืองอินทปัตตามน้ำโขงคาราสีเหลืองคุณคุณบ่คุณบ่เคย สิบเอ็ดค่ำเดือนหกทุกปีจัดพิธีบวงสรวงแม่นาง เจ้ากินนารีผู้เป็นเจ้าเมืองมุกดาหารได้จัดตั้งขึ้นเป็นศาลให้ดวงวิญญาณสองนางที่ มาสิงสถิตปกปักรักษาวารี
เย่เรารำเสร็จแล้วนะทุกคน มากินข้าวกันเลย ไม่ได้อ่านสักอัน ก็ดีมาก รู้สึกพอดี
แล้วเปิดคนลง
อาหารมาแล้วนะทุกคน
เป็นบ่อย หลินเขียวชัดเลย
ให้เราสองร้อยเหรอ
เฮ้ยทุกคนดูเราไปสั่งของหวานมาแล้ว น่ากินมาก เสียทุกคน
ติดทุกคน
อืม
เออนี่
อันนี้อร่อย
ดู
กำลังกลับบ้านทำไมปากเป็นงี้ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะทุกคน แล้วก็ถอดหัวออกแล้ว เจ็บหัวไม่ไหวเลย ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เย่